เซลแคร์เงี้ย
คนพร้อมแล้วผีอยู่ไหน
คงเซลแคร์
กี้โดนให้ทิ้งเลยนะ
ได้เลยครับหุยขอบคุณ donate ครับผมจัดไปจัดไปจัดไป เดี๋ยวพี่ทำตามให้ครับผม
โด โดเนทอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เน็ตอะไรอ่ะ
ไปดูเอง
เอ้า
โอ้โห โดเนทค่าน้ำตาเนี่ย
เออเนาะ
เออ
เอ้า
อาจจะเป็นโบ โอ้โหด็อกเตอร์
อุ้ย
ไฟฉายม่วงกูไม่มีผลแล้วจังหวะนี้
สรุปกูโดนคนแรก
อ๋อเขามียาโทเทมนะคะ
อุ้ย น่าได้ถิงโดนทิ้งเลยกูเนี่ย โอ้โห หมอครับหมอกูโดนตี
ใช่ donate มันใช้ชื่อคนอื่นได้นะน้องมิกกี้
พี่เขามีโทเทมไฟย้ายรุ่นนะ
ครับผม
หนาหนา
อุ้ย โดนหลอกไฟอย่างงี้เออ
<laughs>
ยังยังยัง พับเลยไม่มีก็จะ
เดี๋ยวกี้มันตั้งใจจูกละ
จะ
skill check สั้น
โอ้ยตั้งใจสู้กับผีอะดิล้มละ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มเข้าแม้เทพได้
ไม่ใช่ว่าอะไร
ทิ้งทิ้งทิ้ง
เออเออกูว่าคนนี้โดเนทจริง เป็นมีชื่อปลอมแล้ว
ไม่ทำตามโดเนทไง
อ่า
โดเนทเขาว่างั้นน่ะ
<laughs> อ่า โอเคโอเคโอเค
พี่เขาตามพี่ไปแล้วนะ
พี่
ไม่ตาม
<laughs> โอ้โหกูว่าคือโดนซ้ำตายแน่เลยพี่ก้อง อ่าโอเคโอเค
หนูว่าเขามีอันนี้นั่นเลยจริง
อืม ไม่น่าไม่น่าไม่เกินกินนะกี้ว่านะถ้าเกินกินมันไม่น่าจะออกเสาไปแล้ว
คนนี้ก็ทิ้งคนนี้ก็ทิ้ง
เออไม่เกี่ยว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 อ่าอ่าคิดจะทิ้งเหรอนิ้งคิดจะทิ้งพี่เหรอ
ไอ้เหี้ยจะฆ่ากันเองซะแล้ว โอ้ ไม่อยากวิ่งเลย
สนับสนุนค่าทิ้งน้องมิกกี้อีกเกมนะ
ขอร้องเถอะวัยรุ่น
โอเคได้เลยครับผมขอบคุณครับ
อือฮึอือฮึ
เออ
อือฮึ หนูยังหาโทเทมไฟไม่เจอเลยอ่ะ
ไม้อยู่ไหนหมดวะไอ้เหี้ยล้ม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 ชิวล้มล้มชิวล้มชิว เฮ้อ อื้อหือ
คิลเลอร์ให้ความร่วมมือ
โอ้
<laughs>
ไม่ไหวตะเกียวอ่ะกูมาเล่นเอาแต้ม กูโดนซ้ำกูก็ไม่ได้แต้มดิ
ขนมเค้กไม่มีปัญหาเอ้ย ไม่มีผลละเกมนี้
ไอ
ต้องเกมหน้านะกี้นะ
เออเนาะพี่ว่า
จน
เกมหน้าละ อ๋อพี่กองมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าพี่วัน
ฮีโร่
เฮ้ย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 
อ้าว อ้าว
เกิดอะไรขึ้นกับตรงนั้นอะ
พี่กองมาฮีโร่
ใช่พี่เป็นฮีโร่
วิ่งก่อนน่าจะกลับ
พี่เป็นฮีโร่ของน้องเสมอนะ
โอ้โหเขินเลย เฮ้ยคนหล่อ
สวย
อุ๊ยอุ๊ยมันมีฮิวไอ้เนี่ยหัวกะโหลกอ่ะเอ้ยก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะห
ไปกับัเสากับเสาครับกับเสา
วโตโต้
ตัวตลกใช่ตัวตลกปะตัวตลกปะ
ครับ
แล้วกูพับเลย
อุ้ยแล้วเขาตามนิ้งอ่ะ
คนนี้นี่ต้องช่วยมะ
อ๋อเขามีละระบายเหรอ
เอ่อระบายพี่ไม่แน่ใจอ่ะ
ตอน skill check อะพี่ละระบายอะ
น่าจะมีแหละ
ขึ้นแล้วเนี่ยของหนูขึ้นละ
มีอะไรระบายมีอะไรระบาย
นิ้ง
ก็มี
นิ้งโล่งๆนิ้ง
ต้องตัว
นิ้ง
หืม
โล่งๆเลย
นิ้งไม่ได้เอามา
แผลละ
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยเฮียไอสัตว์ โอ้แล้วกูโดนแล้วไง
พี่
เฮ้ย
พี่อย่าพี่ต้องใจเย็นๆไป
จุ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 กี้อยู่
พี่อยู่ไหน
บันได ของบ้านใหญ่
แล้วไม่ใครเป็นใส่หัวตรงนั้นวะน่ะ
ได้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 
พี่ขอร้องอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ได้
แป๊บนึงนะกี้มุมมาโอ้ไม่ทันแล้วพี่เอ้ยอยู่คนละฝั่งเลย
เออ
เชื่อคนอื่นได้ยกเว้นกี้อันเนี้ยของแท้
โอเค
เออเนาะ เออเข้าใจแหละมันเป็นโดเนทมันเป็นโดเนท
<laughs>
ที่ไหนพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะจริงๆอุ๊ย
ไม่มาไม่มาไม่มาไม่มี
ไม่มาไม่มาไม่มาไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้เหี้ย ไม่ได้เอาแต้มแล้วแต้มกูโดน
ไม่มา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 พี่ไม่มาไม่มาไม่มา
เออไม่มามีผม
โอ้ย
ว่าเหนื่อย พี่เราเด้
อุ้ย
เฮ้ยนิ้ง
มันจะตายกันหมด
5,428
ว่ายนิ้งทั้งหน หมายถึงว่าเออฮะ โคตรโยนเลย
อืมเนาะ
นิ้ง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 พี่
ไม่ทันน่ะ
ส่อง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 
อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวไล่
ถ้าเมื่อกี้เป็นระเบิดนี่ลงละ
อุ้ยเราสองคนแล้วอ่ะ
มาลุ้นหลุมกันดีกว่า
อุ้ย ไอดิสกำลังพิมพ์ มาแล้วจ้า
ห้องอ๋อ ห้องมาแล้วห้อง มาแล้วเข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ฟ้า เรียกเขาทีนี้ กี้ออกเกมแล้วกี้หลุดเอ้ยแล้วแบบ มันแหลกพี่นิ้งแท็กดีเออโอเค
อุ้ยลิน
โอ้โห
ตกใจหมด
หายละ น้องปกป้องพี่กองสุดชีวิต
อื้อหือเจอพี่นั่นแหละ
อ่าสวย
เพื่อนนี้ใครคอยหน่อย
ครับ กี้วิ่งขี่ออกมาแล้วไม่เป็นไร
เอ้าเขาไม่ไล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 ่
เฮ้ย โอเค
เอ้า เป็นไงวะ
ไปหาพี่กองกันดิตรงนี้
เจอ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 พี่
โอเคโอเค
บอดบอดแสบ
พี่กองมาเร็วพี่กองทุกคนต้องการตัว เฮ้ย มาบ้านเต่านะ
ๆ <laughs> ผู้ฟัง กำลังเร่งเครื่อง
ไอ้เหี้ย อืมมาดิมาดิลินแล้วไงอ่ะลินแล้วไงเออพี่เก่าพี่นิ้งทักอีกทีดิ
มีไหมฮะ พี่กินไหม มีอะไรกินมั่ง
นิ้งทัก อีกาขึ้นหัวแล้วเราจะซวยกัน อยู่กับพี่นิ้งปะ
ไม่อยู่กับเพื่อน อุ้ย
โอ้โหเออกี้มาแล้วแบบตกใจ
มาพี่มา
อุ้ยอื้อหือ
ไม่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 เอ้ยเอาเอาเอาอุ้ย โอ้ตกใจ ตกใจเบิด อือหือ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาส่งไวไป
เฮ้ย
มันบอดแล้วอะแต่มันส่องเร็วเกิน หรือเปล่าวะ แต่มันบอดนะ
อืม
เพื่อนมันมา อืม อืมอืมเออเออเออ
เฮ้ย
เออ
พี่กองก
อะ
ลับมาช่วยกี้กันเร็ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ๆเออฮีโร่กูมาแล้ว
เขาไล่ใคร
พี่ เออไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ซ้ำเปล่า
สาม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 
ซ้ำนี่กี่สวยนะเนี่ย
เฮ้ยตามกี้
โห
โอ้ยชิบหายละตามพี่
ไม่ เอาคุณไหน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 
เฮ้ยเราไหม
พี่อยากช่วยนิ้งนะแต่นกพี่ยังบินอยู่บนหัวอยู่เลย
มีป๊อปนะ มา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  ซีเจ
เราเพื่อนล้มไม้ทำไมอ่ะ
โอ้โห เอ้
นั่นน่ะสิ
ย
เอา มานี่สิจ้าที่รัก
โอ้เออ เพื่อนโล่งๆ
ซองสว
สวย
ย
สวย
กูไม่น่าไปออกเสียงกับเขาได้นะ <laughs> กูโยนเกมเนี่ย
<laughs>
ตีไม่เต็มครับตีไม่เต็มครับ
<laughs>
ตีไม่เต็มครับแต่พี่ไปขี้มาครับแค่นั้นเอง
เฮ้ยเหี้ยอื้อหือ
คนเล่นก็ไม่เต็มเหมือนกัน
ตกใจ
อูดมาเลยครับอูดมาเลยครับ
จริงพี่เอิร์ธ น่าจะมีสาวขามาออกมา อ่า
อย่าเพิ่งพูดกินนมอยู่
พี่ฟางช่วยได้ไหม มีป๊อปมีสาวขาว
โอเคโอเค
อีกสอง perk ไม่รู้เลย เผื่ออาจจะเป็น ซ่อมไม่พงซ่อมไม่พ้น
ลีลาอีกแล้วลีลาอีกแล้ว ลีลาอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวกูช่วยเอง
เฮ้ย เฮ้ย
มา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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย แลบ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 
จะได้ปั่นดีๆไหมตอนนี้
เข้าบ้านเต่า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 
อูด
เข้าบ้านเต่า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 
ทุกคนต้องการตัว
พี่ตั้งใจเล่นแล้ว
แข่ง เออ
โทษทีพี่ไปขี้มาขอโทษด้วย
แข่งหลังเนาะ
ทางหลังไป ปุ๊บ
เฮ้ย
วืด
เออ เขาพี่ดิงไม่ใช่พี่กองเจนเจน
สวย แรงมาก ตบปากเท่าอายุพี่นิ้งเดี๋ยวนี้
โอ้โหโอ้โหปากฉีกก่อน
โอ้โห
โอ้
นิ้งกี่ว่านิ้งแก่อะ
ฮะ
โห
มีคนโยนหนึ่งอัตราไปขี้มาไม่ได้โยนแค่ไปขี้เฉย
เฮล เฮล
เป็นไงดี
ว้ายอื้อหือ เล่นอะไรโยนจะ
นิ้งพี่มานิ้งพี่มานิ้งพี่มา
อืมใครมาอะไรอะไรอะไรให้กี้พอให้กี้พอให้กี้พอช่วยเพื่อนหน่อย
เอา เอา
พี่กองพักเถอะไปปั่นก่อน
นิ้งเขายังไม่หาย emotion เลยลูก <laughs> โอ้นิ้งพี่เองนิ้งตัวเนี้ย พี่ล่อมาเอง กูไปละกูไปปั่นไฟดีกว่าโคตรปวดเลยเชี่ย
โอ้ย
เอ้าอะไร
เคี้ยวอยู่น่ะเคี้ยวไม่ทันแล้วอ่ะ
เออ อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นที่ตาหน้ามันเอาไลท์บอลมา
ยกไม่ทันก็เห็นอ้าอ้าอ้า
ตรงเนี้ย
เฮ้ยเขาเอานิ้วว่ะ
เออ ใช่
ตาหน้ากี้ว่าไลท์บอลแม่งเข้าไอ้
อือหืออือหืออือหือ
สี่ตัวเนี้ยไม่ไหว
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้ตื่นละ
เฮ้ย
ได้ปะ โอ้โห
โอ้โหมั่ว
เพื่อนบอกอีนี่ก็ล้มไม่พักเลย
<laughs>
ลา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 
พี่กอง
ครับ
ช่วยได้ปะ
ช่วยไม่ได้เดี๋ยวพี่ล่าออกมาก่อน
อ่ะได้งั้นเดี๋ยวกี้ช่วยเอง ระเบิดกูเพื่อนโอ้โห มึงก็มีไฟฉายแล้วนี่
พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่หลังต้นไม้ตอนเนี้ย
ฮะ
หลอดมันขึ้นแบบพี่หนิง
มึงต้องรีบตายนะเดี๋ยวอูดรอนาน
เออเนาะ
ไม่รีบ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 
สามสามนะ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 
เฮ้ยเพื่อนหน่อยดิ
เอ
เอ้า
เพื่อนแม่งพับทุกไม้ที่ขวางหน้าเลยกูจะบ้า
อ
เฮ้ย อีนี่มันรู้ดีอีนี่มันรู้ดี
เพื่อนรอช่วยอะเดี๋ยวกี้ปั่นเลย มีระเบิดมึงใช้ให้เป็นนะ
ไม่มาไม่มาไม่มา
ไม่มาหน้าตาแปลกๆเฮ้ยเดี๋ยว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  พี่ฟางสามารถเรียกกวนตีน
เห็นเหรอ เห็นเหรอ
โอ้กี้โอ้กี้อยู่ข้างหน้า
นี่ step จุกวนวนหนึ่งที
อ่า
แล้วกลับมาปั่น
คิดว่าผีไม่น่าอยู่แล้ว ปั่นมา
ปั่น
เอ้ยฮิวมา
ไม่หิวไม่หิวไม่หิว
โอเคโอเค
ไม่ทำอะไร
เอามาม่าให้มา
ไม่ได้กินไหม
ไม่กิน
กินของเขา
อ่ะหิวก็ได้อ่ะอยากหิวก็หิว
กินไม่หมดแต่ดิ
เออ
ใครอยากกิน
เขาตามหานิ้งอยู่นะพี่ว่า
จริงน่าจะเอาต้องเอาคน
เอาให้ตายอ่ะ
เออ
ปั่นคิวปั่นคิว
ชิวอ่ะ
มันฟิวไปที่
อุ้ย ต้อง
ผี
มา
ระเบิด
ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
มามานะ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 ไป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 เครื่องไปเครื่องไปเครื่อง สวยเพื่อน วินวอลไปละน่าจะปั่นได้ใช่ไหม เฮ้ยแปลก
<laughs>
ๆเป็นคนอย่างนี้อะเนาะ ลูกหลอย ผีจัดหนัก
อ่าพี่มีหลุดตัวขอพี่มีหลุดตัวขอพี่มีหลุดตัวขอ
ๆไม่ต้องใช้
สวย
ใช้ทำไมสุดตะขอพี่ฟางออกมาออกเออ
ใช่ไหม เออพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว เครื่องสองเครื่องมันติดกันนี่หว่าตรงที่เราปั่นเนี่ย
ใช่
นิ้งจ๋าน้องสาวอยู่ไหนเอ่ย อาฮะ อยู่ให้พี่หน่อย
ฟังไปเครื่องเสร็จนะ
กูทำมีมได้เลย ภาพกูหว่าเวมากเลย
เออ
กูทำมีมได้เลยเนี่ยจริงๆ ลองมาย้อนไลฟ์ดูในสายตากูแบบว่างเปล่าอ่ะ
พี่ฟาง พี่ฟางผีไม่ได้แล้ว
ใช่หรอ
ผีไม่ได้แล้วพี่ฟาง ถ้ามัน ผีนิ่งไปแล้วพี่ฟางไม่ทำอะไรแล้ว
กี้อ่ะกี้ไปแกล้งผีอ่ะ
ครับ ไม่ไม่ใช่
กี้ไปปาระเบิดใส่ผีบ่อยๆอ่ะผีก็เลย
พี่เพื่อนเพื่อนมันก็
รอเครื่องสุดท้ายเสร็จนะฮะความคับแค้นอยู่ที่นิ้ง
เออ อยู่กับพี่นี่ เพื่อนมันก็ไฟชงไฟฉายอยู่เห็นแบบแบบ ปารีบปั่นรีบไปดีกว่า เดี๋ยวพี่อู๊ดคอยนาน
อูดหาห้องรอเลยเดี๋ยวพอพี่ออกไปเราจะได้ห้องพอดี
อ๋อ อ๋อ
ไม่เกี่ยว
ดูพูด
เลยเหรอพี่
ไม่พูดอะไร
หาห้องรอเลยหาห้องรอเลย มาระเบิดปั่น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 ไฟปั่นไฟพี่จะเอาด้วยระเบิดอ่ะเต็ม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 
อ่าได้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 
อ่ะปั่นไปปั่นไป อ่ะเดี๋ยวคนละทีคนละทีอ่ะออกไปออกไปก่อน อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เล่นอะไรกันนะ
ปั่นไฟ อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะคนละทีคนละทีช่วยกันช่วยกันช่วยกันเราสามคนต้องช่วยกันปั่น โอเคอ่ะ เป็นไงเสร็จไวโธ่ ร่วมด้วยช่วยกันปั่น
ออกเกมดีไหมเนี่ยสวยไม่มีระเบิดอ่ะแฟน
แก
ออกแต่เอะสงสารผี
ไม่ ถ้าเกิดปั่นเครื่องสุดท้ายเสร็จแล้วเราไม่ได้คราฟมันก็ใช้ไม่ได้หรอระเบิดอ่ะ
ไม่ใช่ ยังไม่ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
โอเค
มันต้องปั่นอย่างเดียวอะนะเออ แม่งพี่อู๊ดดูผีผีไม่เล่นแล้วอ่ะพี่อู๊ด พี่ฟ้าพี่ฟ้าไปดูผีกันไหม
<laughs> เดี๋ยวอูดรอนาน
เออ
อืมอูดบอกรอ2 ชั่วโมงก็ไหว
เฮ้ย
อ๋อ
ใช่สิ
เดี๋ยวผมนอนรอปลุกด้วย
สามทุ่มครึ่งแล้วนี่เดี๋ยวเราก็ไปนอนแล้วนี่เราอ่ะ
อืม